X-Trail Hybrid ราคา 300,000 กว่าบาทมาแล้วครับ วันนี้เป็นปี 2017 ด้วยนะครับ รถเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับ ประวัติศูนย์ตรง แล้วก็รถสีขาวมุกเดิมๆโรงงานเลยแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น 2.0V 4 Wheel นะครับ ปี 17.17 เลยนะครับ ราคา 389,000 บาท กับเลขไมล์ 180,000 กิโลไมล์เยอะนิดนึงครับ แต่ว่าเจ้าของเก่าดูแลดีแน่นอนนะครับ ไฟหน้า daytime running light ครบนะครับ กล้อง 360 องศารอบคันมีครบหมดเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วหมดแล้วนะครับผม สวยงามมาก บอดี้สวยไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีโครงสร้างเดิมน็อตเดิม 100%นะครับเราก็ได้ยางมิชลินปี 2023 ทั้ง 4 เส้นนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับผม สภาพด้านในถือว่าสวยงามมากเลย รถสีขาวมุกข้างในจะเป็นสีดำนะครับ มีฟิล์ม 3M มาแล้วรอบคันนะครับการันตีว่าโครงสร้างสวยแล้วก็เบาะด้านในสะอาดมากแล้วก็รถไม่โทรมเลยนะครับ กับไมล์180,000 กิโลนะครับ สภาพนี่คือแบบเหมือนรถไมล์น้อยเลย ผมมั่นใจว่าสภาพคันนี้สวยงามมากนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีจริง แอร์หน้าแอร์ท้ายนะครับหลังคาสะอาดไม่ลงอักขระใดๆนะครับ ด้านท้ายนี่ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ เจ้าของเก่าเขาก็ดูแลดีเลยนะครับ โครงสร้างต่างๆเราตรวจสอบสภาพมาหมดแล้วนะครับ การันตีว่าทุกอย่างได้รถตรงปกตามที่ผมแจ้งแน่นอนนะครับ กับราคาเพียงแค่ 389,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 180,000 กิโลนะครับ NISSAN X-TRAIL 2.0V นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ เป็นปี 2017 แท้เลยนะครับผม ราคาดีๆแบบนี้นะครับ ซื้อเงินสดไม่เสีย VAT ด้วยนะครับสนใจซื้อติดต่อที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับ